สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอร์ในวันพุธ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรคะ โรงเรียนแสนสนุกใช่ไหมคะ อ่า วันนี้ครูแอร์จะสอนเด็กๆเรื่อง คุณครูใหญ่และคุณครูประจำชั้นค่ะ อ่า แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน ครูแอร์จะพาเด็กๆไปชมวิวสวยๆ บริเวณรอบๆโรงเรียนของเราค่ะ และอาคารเรียนต่างๆ สถานที่ห้องเรียนต่างๆ ไปชมกันเลยดีกว่านะคะ อ่า อันนี้อะไรคะเด็กๆ อ่า ตึกเรียนพี่ประถมใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มีพี่มัธยมด้วยค่ะ อยู่ชั้นบน อ่า แล้วก็มีเครื่องเล่นของพี่ประถมใช่ไหมคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาเป็นภาพอะไรคะ สนามหญ้าเทียม ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเคยไปวิ่งเล่นหรือเปล่าเอ่ย อ่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตึกเจ็ดชั้นค่ะ อ่า ก็จะมีพี่ๆเรียนอยู่เหมือนกันค่ะ เอ๊ะ แล้วนี่ล่ะคะ อะไรคะ อ่า เด็กๆทุกคนเคยไปเรียนค่ะ สระว่ายน้ำใช่ไหมคะ อ่า ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ เรียนว่ายน้ำก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะลูก อ่า ต่อมา อ่า ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนคีย์บอร์ด โอ้โห เด็กๆได้เรียนกันไปหมดแล้วใช่ไหมคะ สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะลูก อ่า แล้วก็มีเครื่องเล่นสนามที่ใหญ่มากๆ อ่า นี่เป็นแค่ตัวอย่างที่ครูแอร์ยกมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีสถานที่และห้องหลายๆห้องที่เด็กๆยังไม่เคยเห็นค่ะ สำหรับคลิปการสอนนี้ครูแอร์ต้องขอลาเด็กๆไปแล้วค่ะ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ อ่า บ๊ายบาย